ของธรรมดาวันนี้เราจะคราฟของกันเป็นคู่เอาแล้วนั่นเอง เอาละถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปสนามสอบกันเลย เอาละถึงแล้วสนามสอบของนักเรียนทุกคน การสอบครั้งนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่ยากเย็นกันมากมาย สอบครั้งนี้ก็เหมือนกับครั้งที่แล้วนั่นแหละ สอบเป็นคู่ใช่ไหม Creeper กับ Skeleton คุงดีใจละสิที่มีสาวๆมาอยู่ด้วย ส่วนนี้คือฝั่งสาวๆคงรู้จักกันหมดแล้วนะ จะไม่รู้จักได้ยังไงล่ะ ก็เป็นแฟนใช่ไหมฮะพวกเธอน่ะ เอาละไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เราถึงสนามสอบแล้ว เดี๋ยวเรามาสอบกันเลย อ้าวคู่แรกมา
ถ้าอย่างนั้นฉันขอทำก่อนนะ ได้สิ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันเริ่มละ นี่ ส่วนผสมฉันไปดูมันใน YouTube เมื่อวานว่ามันต้องผสมแบบนี้ มันต้องออกมาดีแน่ๆเลย ทำไมไม่มีอะไรออกมาเลยนะ อย่าเพิ่งตายนะพี่ดำของน้อง เดี๋ยวน้องจะชุบชีวิตพี่ดำเอง หนักจังเลย นี่ส่วนผสมของพี่ดำ ฉันจะเอามาผสมเลยนะ ฉันจะต้องชีวิตพี่ดำขึ้นมาให้ได้เลย ด้วยน้ำยาอันนี้ เอาล่ะ พร้อมฟื้นหรือยัง ถ้าน้องจะชุบชีวิตพี่แบบนี้ทีหลังไม่ต้องนะโม
เย่เย่คู่ต่อไปมา
น้องชมพูของพี่ คอยดูพี่ให้ดูนะ เดี๋ยวพี่จะทำอะไรที่มันสุดยอดให้ดู นี่พี่ไปดูมาจาก YouTube เมื่อวาน เหนียวเหนียว YouTube ของดำนั่นไม่เกี่ยวกับของพี่ อ้าวเหรอ อันนี้ของพี่คอยดูนี่ไง 1 2 นี่พี่เป็นที่ดีด้วยละเก่งจริง ๆ เลย พี่เขียวของน้อง อย่างนี้มันต้องได้รางวัล คอยดูของน้องนะ สู้ๆ เอาหัวใจไปเลย นี่ Ender Girl เธอลองทำก่อนสิทำให้สุดความสามารถเลยนะ ได้สิ เดี๋ยวฉันจะลองทำให้สุดความสามารถเลยนะ นี่ไง ฉันทำขวานได้แล้วท่าทางมันดูเจ๋งใช่ไหมล่ะ มันพังแล้วอ่ะ
เสียใจจังเลย
ไม่เป็นไรนะ Ender Girl เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ นี่ไง นี่เธอ Ender Girl เอาหัวมานี่สิ ฉันมีอะไรจะให้ด้วย เอ๊ะ ให้ฉันจริงๆเหรอ ใช่สิ ขอบคุณนะ Enderman
เก่งมาก Enderman
แม่สาว Creeper เธอทำก่อนสิ เดี๋ยวเราจะทำตามนะ ได้สิ เดี๋ยวเราจะทำก่อนนะ เดี๋ยวคอยดู เราจะทำออกมาเป็นอาวุธละกัน นี่ไง เสร็จแล้ว ดาบเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง นี่เธอมันยาวไปไหม ฉันขอทำบ้างละกัน นี่ เดี๋ยวคอยดู ฉันขอทำแบบเธอนะ ดาบเหมือนกัน นี่ไง ทำไมเราไม่ทำปืนกันนะ จะได้มีกันและกันไง
ครูจะอ้วก Creeper คนต่อไป
เดี๋ยวฉันขอทำก่อนแล้วนะ คอยดู ฉันไม่ทำอะไรมาก นี่ดาบทอง
ต่อไปตาฉันแล้วนะ โอเคไหม คอยดูของฉันให้ดี นี่ไง
พิกแมนยูนิคอร์นน้อยๆเป็นไงหวัสดีครับพ่อ
เสียงเธอของคนนี่มันกวนตีนจริงๆ
นี่ซอมบี้คุงนายจะทำอะไรเหรอ
ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะ ฉันแค่อยากทำอะไรพิเศษพิเศษให้เธอน่ะ นี่ของขวัญเอาไปสิ
นี่เธอให้ฉันจริงๆเหรอซอมบี้คุงไหนดูซิในกล่องมีอะไร หมาปั๊บน่ารักที่สุดเลยนายก็น่ารักด้วยนะซอมบี้คุงจุ๊บ ฉันก็มีอะไรจะให้เธอด้วยละคอยดูนะมันจะเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับเราสองคนมากๆเลยฉันตั้งใจทำมันมากเลยล่ะนี่ไงเค้กสำหรับเราสองคนซอมบี้คุงและก็ซอมบี้เกิร์ล
โอเค ทำดีมาก
สวัสดีจ้าแม่สาวน้อยโครงกระดูกที่แสนน่ารักของพี่ไหนวันนี้น้องมีอะไรจะทำให้พี่ดูเหรอคอยดูสิครับพี่สเกเลตันคุงนี่ไงมันคือกล่องเพลงงั้นฉันก็ต้องทำอะไรที่มันคู่กันสินะแผ่นเพลงนี่มันเป็นสิ่งที่คู่กันอ้าวออกไปเจ้ากล่องโง่ๆอันเนี้ย ฉันกลับมาแล้ว ออกไปฉันใส่เพลงก่อนนะ เพลงมาแล้วเรามาเต้นรำกันดีกว่าแม่สาวโครงกระดูกน้อยๆของพี่ มา up and down up and down นี่พี่ไม่ได้เต้นอาราบิกซะหน่อยเต้น B-boy โว้ยขอบคุณมากๆที่รับชม
ทำได้ดี ผมจะทำสิ่งที่พิเศษให้ดู อาจารย์คอยดูผมนะครับ นี่ Ender Dragon
หน้าใหม่เลยกูนี่เจ้าตัวนั้นน่ะทำอะไรโง่ๆนี่ของฉันทำอะไรง่ายๆ
โอเค ต่อไปคู่สุดท้ายสไปดี้ ผมเป็นแมงมุม ผมก็ต้องทำอะไรที่มาจากใยแมงมุมใช่ไหมครับอาจารย์ นี่ไงธนู อันก็เหมือนกัน ฉันก็ต้องทำอะไรที่มาจากใยแมงมุม นี่ไง ร่างแมงมุม เอาล่ะ และนี่คือเกรดของนักเรียนทุกคน ส่วนใครที่ตก เอ๊ะ วันนี้ไม่มีใครตกนี่ ทุกคนทำดีมาก เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ เด็กๆทุกคน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในครั้งนี้ถ้าชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับและก่อนจากกันไปในวันนี้ก็มีคำคมดีๆมาฝากนะฮะ ทำผิดแล้วปรับปรุงตัวเขาเรียกว่ากลับใจแต่ถ้ายังทำผิดต่อไปอันนั้นอยู่ที่สันดานครับผม แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง คือ ฝากกดไลค์แฟนเพจ Facebook ด้วยคือจะห้อยทิ้งไว้ข้างล่างเนี้ยถ้าครบ 200,000 ไลค์เมื่อไหร่ 200,000 Subscribe เมื่อไหร่เดี๋ยวจะจัดกิจกรรมแต่แจก <laughs> พูดผิดเว้ย จะทำกิจกรรมแจกตุ๊กตา Minecraft นะถ้าอยากได้ก็ไปกดไลค์ไว้ก่อนเดี๋ยว 200,000 เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมาเล่นกันอีกทีนึงแค่นี้แหละบ๊ายบาย